สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอน คัดลอก ไอ ดี นั่นแหละข้อขอตนวันคมที่มีสามจุด ตอนนั้นนะวนคมไม่ดูแล นั่นแหละ กดเข้าไปเลยนะ กดตนเป็น เดี๋ยววันคมให้ดูนะกดตอนนั้นเลยโอเค วันคมให้ดูแล้วเห็นงานกดตอนนั้น กดเข้าไปเลยนะ จะมาเข้า เดี๋ยวจะลองเอาชนผมเข้าไปในแบบให้ไม่ได้ดูนะ มาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดที่ชนผมได้ ทุกคนจะต้องกดถ้าอยากได้หนังกดตอนที่ชน ชนผมชนอะไรแบบเนี้ย กดวนคมสามจุดเหมือนเดิมนะ นั่นแหละลูกศรมีแล้วด้วยนะ รอแป๊บนึง กดคำว่าที่เป็นรูปอันนั้นเดี๋ยววันคอมให้ดูนะ ไม่ใช่อันบนจุดนะอันตอนกลาง แม่ลูกศรชี้อยู่อันตอนกลางนะ กดเข้าไปได้เลยนะ กดเข้าที่ปฏิทิน กดเข้าจนเป็นรูปปฏิทินนะ ไปกันเลยนะเราแป๊บนึง ค่ะเห็นไหม ไอ ดี อยู่ข้างบน ไอ ดี อยู่ข้างบนนะที่เป็นตัวแรกเดี๋ยวจะขีดให้ดูนะ เดี๋ยวขอเอาปากกามาขีด เนี่ยได้แล้วเห็นไหมนั่นน่ะ ไอ ดี อยู่ข้างบนนะอยู่ตอนท้ายสุด เลยนะ อันไหนนั่น ไอ ดีอยู่ท้ายสุดเลยนะ เห็นไหม เน้น ตัว F ไปต้นใส่นะทุกคนตัว F ไปต้นใส่นะ กี่แบบตัว F ไม่ต้นใส่นะทุกคนกี่แบบ ที่ตัว F ไม่ต้นใส่นะขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะใช้ได้ ขอถ่ายรูปในโทรศัพท์อีกเครื่องนะใช้ได้เอาคัดลอก ไอ ดี นี้จะได้ไปใส่ในเกม Roblox นะเราแป๊บนึง เนี่ย ถ่ายถ่ายแล้ว เราแป๊บ นะทีนี้ก็ เดี๋ยวทีนี้ก็กดออกเลยนะ น้องแป๊บนึงยังถ่ายไม่เสร็จนะ ใช่ถ่ายมันไม่เสร็จ เร็วจี งอนจังเนาะใช่ เพราะว่าถ่าย มันถ่ายรูปอยู่นะ น้องแป๊บเนนถ่ายอยู่ แล้วถ้าคุณลบแป๊บเนนก่อนถ่ายแป๊บ ถ่ายแป๊บนะถ่ายแป๊บ เลยคลิป ยาวหน่อยนะเพราะว่า ไอดีเยอะมากเลยนะจะ เอาให้หมดเลยนะไอดี กดตอนลูกศรนะ เดี๋ยวนั่นแหละแล้วกดกด ตรงกลาง กดออกจากหน้านี้แล้ว กดออกเลยนะคน แล้วทีนี้ก็เข้า map Brookhaven ได้เลยนะ เข้า map Brookhaven ได้เลย แล้วทีนี้ก็รอจะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอแป๊บ รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ เนี่ยจะใส่ดีให้ดูก่อน เอ๊ะ อ่ะฮะเนี่ย เนี่ยจนเนี่ยใช้ดีมาทั้งนั้นเลยในตัวเนี่ย กด ไปได้เลยนะ นินสอนนะทุกคนนินสอนเสร็จแล้วห้าสาม ห้าสามเสร็จแล้วนินเจ็ด นินเจ็ดเสร็จแล้วก็ เอาแป๊บนิน ดูแป๊บนิน สี่นินนะ ดูอีกรอบ เก้าเก้า สามเจ็ด กดเจ็ดจำบูนนะแล้วทีนี้ก็ ชุดผมแบบนี้ก็ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดอะไรก็ได้กดให้หมดกดแชร์ด้วยนะกดกระดิ่งกดให้หมดนะกดให้หมดเลยกดขับตะไคร้ด้วยนะบ๊ายบายในในไม่ต้องพลาดที่นี้จะเราไปบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ใหม่นะที่เกินคลิปหน้าก็มีเจอกันใหม่นะบุยบุยบายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย.